โอเคนะครับ ก็ วันนี้ขอแนะนำเทคนิค ปั๊มทองนะฮะ ปั๊มทองกันจริงๆนะครับ ในห้องซอมบี้นะฮะ แล้วก็แนะนำตัวละครกับจี้ที่ควรจะมีไว้เพื่อปั๊มทองทำอีเวนต์นะฮะ บางคนบอกว่าเราจะปั๊มไปทำไม ปั๊มแรงปั๊มทอง คือ ในหลายๆอีเวนต์นะครับ ทองอ่ะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมเหลืออยู่สองแสนไปอัพการ์ดเกลี้ยงเลย นะฮะ ก็จำเป็นต้องปั๊มทอง แล้วก็ ทุกครั้งที่เราปั๊มเนี่ยเราก็เป็นการเก็บรอบไปด้วยในตัว นะครับ เมื่อเราเก็บ ชนะ Triple Line Tourism ครบแล้วนะฮะ เราก็มาปั๊มทองกันต่อ มาดูจี้กันก่อนนะฮะ จี้ที่เหมาะแก่การปั๊มทองอันแรกเลยนะครับ ก็คือจี้ ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลนะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนของไทยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่ทอยเบิลจะได้รับ อ่า เจ็ดสิบแปด ได้มาเบิล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะฮะ และอีกอันนึงที่ขายไม่ได้เลยก็คือออฟนะครับ อันนี้พอดีผมไปใส่ออฟในจี้นี้ ซึ่งมันจะไปซ้ำซ้อนกับตัวละครแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะเอาแต่ออฟอย่างเดียว ก็คือออฟเบิลนะฮะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ต่ำสุดก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมยัดไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยจะเบิ้ลกันอย่างเดียวนะฮะ ส่วนอันอื่นเนี่ยก็ควรจะมีออฟคุกกี้นะครับ เพราะว่าห้องซอมบี้เนี่ย ซอมบี้จะกวนประสาทนะครับ ทอยไม่ค่อยตรงนะฮะ เป็น เป็นห้องที่ปั่นป่วนลูกเต๋ามากที่สุดนะครับ อาจจะเสียอารมณ์นิดหน่อย นะฮะ ก็ควรจะมีคุกกี้เบิ้ลได้คุกกี้เพราะเราเบิ้ลกันอยู่แล้วนะครับ เบิ้ลแบบแหลกลานนะฮะ เพื่อให้มันเข้ากับจี้ลอตเตอรี่นะฮะ ยิ่งเบิ้ลบ่อย ยิ่งได้ตังค์นะครับ ห้อง สิบ เอ็น เบิ้ลครั้งหนึ่งจะได้ประมาณ หนึ่ง เอ็ม กว่าๆ ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ ส่วนตัวละครที่แนะนำก็คือ Dark House Zion หรือ ที่รู้จักกันในเซิร์ฟเวอร์ไทยกับไต้หวันว่า Dark Lucy นะฮะ ซึ่งคุณสมบัติก็จะเหมือนของเกาหลีเลยตัวนี้นะครับ แต่ เขาแต่งภาพมา หลอนๆกว่าของเกาหลีเยอะนะฮะ มันก็ดูจากแขนแล้วเนี่ย มันก็เหมาะกับ map ซอมบี้จริงๆนะครับ พูดง่ายๆเป็นตัวละครประจำ map ซอมบี้เลยแหละ เพราะว่าอ่า skill นะครับ เป็น skill ทีม แต่ผมแนะนำให้เล่นแบบเดี่ยวดีกว่า เพราะมันมันได้ทองเยอะกว่า เล่นแบบทีมได้ทองน้อยนะฮะ ได้รับทองเพิ่มหลังจากจบเกม หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดสามห้า เท่า เอา หนึ่งจุดสามห้า ไปคูณ อ่า ที่เรามีนะครับ อย่างเช่นถ้าเราได้ทอง หนึ่งหมื่น ก็จะได้เพิ่มมาอีก สามพันห้าร้อย นะฮะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วถ้าเราใส่ลูกตงลูกเต๋าเนี่ยที่มันบวกอ่าโบนัสทองเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนตัวละครนี้ถ้ามีเวลาเอ่อมีเวลาเจาะรูผมก็แนะนำว่าให้เจาะรูแล้วใส่อัญมณีเพิ่มทองอะครับ เนี่ยให้ใส่อัญอัญมณีที่มันเพิ่มทองอะอันนี้ Fortune Low Cost Win Bonus Game ไม่ดี Acquire เนี่ยเพิ่มโบนัสทอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใส่เข้าไปคือเล่นเซตบวกทองอ่ะ คือบวกทองทั้งตัวเลยนะครับจี้ก็เป็นจี้เพิ่ม marble ทั้งตัวเลยนะครับ คือกะว่าเล่นจบเกมมันจะมีอย่างน้อยสองตัวนะครับที่ได้ ห้าหมื่น ทองในตานั้นมันเกมมัน limit ไว้ที่ ห้าหมื่น ทองนะครับ ก็ปกติผมจะตั้งเป้าว่าเล่นเล่นรอบหนึ่งหรือตาหนึ่งเนี่ยก็จะให้เล่น
Welcome.
ให้ได้ marble ในห้องรวมประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม นะฮะมาดูแนวทางการเล่นของผมกับคนในแก๊งกันบ้างนะฮะว่าเราเล่นกันยังไงถึงมีทองใช้ตลอดนะครับโดยไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นในแง่ที่ว่าไปทำให้คนอื่นเขาล้มละลายติดลบเยอะๆนะฮะอันนี้สงสารคนอื่นแล้วก็สามารถจะเก็บรอบได้ด้วยในแต่ละวันนะครับปั๊มทองสบายนะฮะก็คือชวนเพื่อนชวนกันเองนี่แหละให้อยู่เต็มห้องแล้วก็เราก็มีกฎอยู่ว่าเราจะปักธงกันอย่างเดียวนะครับเราไม่สร้างแลนด์มาร์คไม่สร้างเมืองนะครับเพราะมันคุม damage ไม่ได้นะฮะถ้ามันมีจี้พวกที่กันการเป็นซอมบี้ได้ก็ควรจะหามาใส่ไว้นะครับแต่เนื่องจากเซิร์ฟนี้ไม่มีนะฮะก็เลยต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะฮะโอเคนะครับก็มาลองเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมลองกดนั่นก่อนเพื่อนเขารอด่าละ
Start. Let's see who goes first.
นะครับ อีกจี้หนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็ คือกระดิ่งที่ถูกผูกแต่ผมไม่มีนะฮะแต่ผมมีออฟเพิ่มเงินเดือน
You're four.
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ในหมวกก็อาศัยวนบ่อยๆเอาแล้วกันฮะใครที่หนึ่งโอ้ผมที่โลเลยส่วนใหญ่เปิดมานะครับก็ซื้อ
Double.
อ่าแนะนำว่าให้ซื้อพวกกดทอยครั้งแรกได้เบิ้ลนะฮะมันจะได้มาเบิ้ลด้วยนะครับแล้วก็อีกออฟหนึ่งที่น่าจะควรหาเอาไว้ในจี้นะครับพวกกระดิ่งก็คือออฟที่ตกอ่าตกเกาะละอ้างแล้วได้เงินอย่างเงี้ยฮะอันนี้เขามีเนี่ยฮะออฟ
Double. Double.
หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวขึ้นไป สิบสี่ เอ็ม แล้วนะฮะเงินของห้องตอนนี้ก็เป็น สี่สิบห้า
Double.
เอ็ม แล้วนะครับ อีกออฟหนึ่งที่น่าสนใจก็คือออฟที่บอกว่าได้ได้เงินเดิมพันคืนเวลาเล่นแพ้ในเกมโบนัสนะครับ คือถ้ามีออฟออฟนั้นแหละก็คือสามารถจะทุ่มเล่นเล่นกับมินิเกมตรงนี้ได้เลยนะครับ เล่นให้แพ้หรืออะไรเราก็ได้เงินคืนนะครับ ถือว่าคุ้มนะฮะ อันนี้ก็จะทอยไปเรื่อยๆ ช่วงแรกไม่ต้องไปสนใจยิงบอสนะครับ ไอ้ สิบห้านาทีแรกอย่าอย่าเพิ่งยิงบอสนะครับ หรือยิงก็ยิงเบาๆไปฮะ ไม่ต้องยิงแรงสัก ยิงสักสองสักสามเบาๆไปฮะ เน้นทอยเบิ้ลเยอะๆนะครับ กดทอยทีละสองเนี่ยค่อยๆไปนะฮะ แล้วก็ ดาร์คลูซี่เนี่ย เอ่อ จี้ติดตัวเขาจะเป็นเบิ้ลบินนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีนะฮะ อันนี้ผมทอยมั่ง สองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเงินเดิมพันดู หนึ่ง เอ็ม ตะกี้ได้มาจากเบิ้ลละ เป็นสักสองตาพอ แพ้ก็ไม่เสียนะ เพราะได้ได้ได้คืนมาจากเบิ้ลตะกี้ เดี๋ยวค่อยไปนั่นใหม่นะครับ ไม่มีออฟเอ่อคืนเงินเดิมพัน ถ้ามีนี่เจ๋งเนี่ยตะกี้เสียไปไปหนึ่งล้านได้คืนนะ ผมอัพเต็มบวกเจ็ดเลย คือถ้ามันมีแบบประกายแสงแล้วมันได้เงินเดือน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอานะ ผมจะหามาใส่แล้วผมจะมาปั๊มห้องนี้แหละ นะครับ แล้วก็ มันจะทำให้เราสามารถ เก็บทองเพื่อที่จะเอามาทำกิจกรรมในแต่ละอีเวนต์ได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างจะแนะนำนะฮะ เราก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆของเราเนี่ยฮะ อันนี้เขาก็เบิ้ลออกมาข้างนอก เนี่ยยิงเบาๆนะครับ แต่เราเน้นทอยเอาเบิ้ลเป็นหลักนะ จะเบิ้ลกันแหลกๆอย่างเดียว ตัวนั้นเดี๋ยวโดน แล้วก็มายิงนะ พยายามอย่าให้มีออฟตานายอำเภอหรือว่าน้ำหอมติดตัวมานะครับ ไม่งั้นเพื่อนโกรธนะฮะ เวลาเราไปเหยียบหัวเพื่อนทีนี่ดูดดูดเงินเพื่อน นะครับ ตอนนี้ก็ หกสิบเอ็ด เอ็ม แล้วนะฮะ ดูว่าจะไหวไหม ตัวนั้นน่าจะโดนนั่นตาผมละ ถอยให้มันติด สิบสอง หรือ เก้า ก็ได้ โอ้ สิบเอ็ด กำลังดีเลย ปลอดภัยด้วย เดี๋ยว บอกเพื่อนกัน ให้ทอยได้เบอร์สิบสอง นะครับ จะได้แก้เป็นซอมบี้นะฮะ ก็จะดีมากนะครับ ถ้าเกิดทอยเอ่อทอยสิบสอง สามครั้งรวดเลย พยายามทอยให้ติดนะฮะ เพราะมันจะเป็นการวน หนึ่งรอบแล้วแล้ว สามครั้งเนี่ยสิบสองเนี่ยเราจะได้จากอ่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ฮะ จริงๆอยากอยากให้มันมีจี้เบิ้ลน่ะ เบิ้ลสักอ่าสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะจะหามาใส่นะครับ เนี่ยฮะเขาจะเบิ้ล ไม่สร้างเมืองนะครับ ปักธงเพื่อให้อ่ากล่องบินเวลาเราเรากดกล่องบินมันออก เนี่ยก็จะได้อีก แต่วิธีปั๊มเงินเร็วที่สุดก็เป็นการเล่นมินิเกมนะครับ หาออฟที่ได้เงินเดิมพันคืนจากมินิเกมติด จี้ไว้ด้วยจะดีมากนะครับ เนี่ย สงสัยเบิ้ลยาวหูไปนู่นเลย รู้สึกเอ่อตัวสีแดงเขาจะมีออฟไอ้นี่ ออฟตกเกาะล้างแล้วได้ ได้เงินเดือนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาวนผ่านเขาก็จะได้จากกระดิ่งที่ถูกปลุกด้วย ได้แบบ เรียกว่าไง เยอะ นะฮะเบิ้ลตัวนี้เบิ้ล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซตนี้เข้ากับ Dark Lucy อย่างแรงนะฮะ เนี่ย แบบเดียว ยี่สิบ เอ็ม ละ แล้วก็ไม่เน้นยิงนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องปั้นเงินให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ อาจจะเสียเวลาสักหน่อยรอบนึงใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะแต่ถามว่าความคุ้มไงเน้นเน้นว่าจำนวนครั้งไอ้จำนวน ตาไอ้ตาที่เราเล่นในแต่ละแต่ละวันเนี่ยเราเล่นสักสิบสองตาเนี่ยพอเลยฮะเก็บรอบอย่างเดียว เนี่ย ผ่านมาได้เงินเดือนเพิ่ม เล่นมินิเกมเอาตังค์ด้วย พยายามหาออฟพวก บวกคู่ขี้ตอนเบิ้ลก็ดีนะเพราะว่า บางทีเราใช้คู่ขี้แล้วมันไม่พอแล้วเราทอยเบิ้ลเป็นปกติอยู่แล้วไง อันนี้ก็วนมายิงนะ วนมายิงแล้วก็เบิ้ลสองทีแล้วก็วนรอบนะครับ สังเกตว่าแป๊บเดียวเนี่ยเงินรวมในห้องในเก้าสิบกว่า เอ็ม ละ เล่นแบบเดียวจะได้ทองเยอะกว่าเล่นแบบทีมนะครับเล่นแบบทีมทองมันตันที่ สามหมื่น นะครับ มันได้น้อยผมลองแล้ว สู้เล่นเดี่ยวไม่ได้ฮะ อันนี้พยายามบอกกันว่าไม่สร้างเกาะนะครับ เพราะสร้างเกาะบางทีเผลอพลาดแล้วมีคนชนะเก็บเกาะครบก็มีนะ ต้องระวังนะ เนี่ยทอยเบิลแม่นมากเลย
Fortune card.
คงจะเอาเบิลอีกรอบมั้งไปบิน นะ ไปบินนะ เนี่ยทองมาเบิ้ลเพิ่ม
My Please select a city of choice.
ตาเทาแล้ว ผมก็จะเลือกแต่แท่นนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าแท่นนี้มันอยู่ใกล้จุดสตาร์ทมากที่สุด เมื่อเราวนรอบนะครับ เพราะอีกแท่นหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไปเนี่ยมันจะไม่ได้ค่าเงินเดือนที่เราวนรอบ วิธีปั๊มทองก็คือวนรอบให้ได้บ่อยๆนะฮะ ทำไงก็ได้ให้มันได้วนรอบนะครับ อันนี้เขาเบิ้ลแล้ว เนี่ย ยิ่งเบิ้ลได้เยอะ ยิ่งได้ยิ่งได้ มาเอ่อ มาเบิ้ลเยอะตามไปด้วยนะครับ
Fortune card.
เนี่ยถ้าเราเกิน จุดบินมาแล้วเนี่ย ถ้าเราเบิ้ลอีกเนี่ย มันจะเป็นการ ถ้าได้ได้บินเนี่ย มันจะกลับมันจะกลับมาบินนะครับ ในได้วนผ่านข้างหน้ารอบหนึ่งด้วยถือว่า โอเคเลย เนี่ยฮะ วนผ่านก็จะได้ประมาณ อ่า สี่ถึงห้า เอ็ม นะฮะ พร้อมกันดับเบิลนะฮะ อันนี้โอ้โหโหแม่นอะลงลงเกาะล้างอะ <laughs> ลงเกาะล้างได้เงินเดือนเนี่ยโหพรวดเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะ แต่บางคนบอกว่าไปเล่นอ่าแบบล้มละลายในห้องอ่า ประมาณว่าห้องดินแดนเวทมนต์อ่ะ มันก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือผมเล่นแบบ เป็นเอแก๊งกับเพื่อนไง คือเราจะปั๊มทองพร้อมกัน สี่ ไอ ดี นะฮะ ซึ่งมีห้องนี้ห้องเดียวที่ทำได้นะฮะ คนละ ห้าหมื่น เนี่ย ถ้าเราไปทำในห้องดินแดนเวทมนต์มันต้องสลับกันเล่น ห้าตา
My turn.
ซึ่งมันใช้เวลามากกว่า การเล่นในห้องนี้นะ มันจะวนนะ
Twelve.
เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบละ อันนี้ก็มาเกือบ สามสิบ เอ็ มตั้งเป้าไว้ที่
My turn.
สี่สิบ เอ็ม ต่อคน อ่ะ แปด ลงไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวออกมารอบหน้า อืม อันนี้เขาจะได้ไหมเนี่ย
Nine.
เกือบได้ ปักธงไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราใส่กล่องบินประกายแสงเอาไว้ นะครับ กล่องบินประกายแสงเนี่ยข้อดีก็คือ
Ten.
เวลาเหยียบปักธงนี่จะไปบินนะฮะ ไปบินแล้วเราจะได้มาเหยียบแท่นต่อนะครับ เหยียบแท่นก็ เป็นการปั๊มทองในตัวนะฮะ ปักธงกันอย่างเดียวเลย เพราะเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ถ้าไปสร้างเมืองเนี่ย
My turn.
โอกาสที่เราจะโดน อ่า เขาเรียกว่าอะไร
Double. Four.
ตัวเกมอ่ะ มันแกล้ง โอกาสสูงมากนะครับ นี่ก็ทอยไปเรื่อยมั่ว ผมทอยสองตลอดนะครับ มันจะออกสุ่มอะไรก็แล้วแต่มันนะฮะ พยายามอย่าทอยสิบสองวัว เพราะว่าเกมมันจะจบไวมาก เขาได้ทองน้อยนะครับ
Double. Twelve.
เขาทอยกะเอาสามครั้งเลย นี่ขณะที่โหลของห้องยังทองล่อไป เอ้ย มาเบิลล่อไป ยี่สิบห้า เอ็ม อะ
You win!
อีกวิธีหนึ่งที่ปั๊มได้เหมือนกันแต่เสี่ยงก็คือกู้ครับ คือเล่นตัว อ่า จิฮิโร่ชุดว่ายน้ำของญี่ปุ่น
Double. Twelve.
เพื่อให้ ตัว ยังไงล่ะ ตัวละครนะครับ มันปั้นเมืองแพงๆมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ลูกแก้ววังวนมาด้วยนะฮะ เอาไว้ดูดตังเพื่อนนะครับ ผัดกันกู้ครับ วิธีนี้ถามว่าได้ผลไหม เคยลองใช้ได้ผลเหมือนกันนะ แต่เล่นยาก สู้เล่นแบบนี้ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นช่วงที่ทองคูณสองนะครับ สามารถทำ ห้าหมื่น ทองพร้อมกัน สี่ ไอ ดี ได้นะฮะ เล่นกับเพื่อนนี่สบายเลย นี่วนเริ่มได้เยอะละ อันนั้นเขาก็ได้บินนะ ดีนะ ออก สิบเอ็ด พอดีเป๊ะเลย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอ็ม นะ ถ้ามีคนวนมาคนหนึ่งก็น่าจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะ ผมคิด ว่า
My turn.
อันนี้ไปเหยียบเพื่อนก็ได้นะ สิบสอง แต่มันไม่ออก มันชอบออกเก้าเนี่ยแหละ สิบสองกับเก้านะ ครับ
Do you want to play a shield card?
ไม่ออก
No!
นะครับ เขาก็จะวนมาที่แท่นที่เรานัดกันไว้นะฮะ เพราะแท่นนี้ถ้าทอย สิบสอง มันจะผ่านจุดสตาร์ทไปเลยนะครับ ทอย สิบสอง สามครั้งมันก็จะไปบินนะฮะ ทอยครั้งแรกจะมาที่จุดสตาร์ท ครั้งที่สองก็จะไปจุดที่ยิงแท่นยิงบอล แล้วครั้งที่สามคือไปช่องบินเลยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าไอ้เอจีเบิลมันไม่ออกครับ มันก็มีโอกาสนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถึงได้บอกว่าควรจะหา อะไรล่ะออฟที่มันตกเกาะล้างเราได้เราได้เงินเงินเงินเดือนเอ้ยได้ได้มาเบิ้ล ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนนะครับใส่ไว้นะเพราะว่า คือไม่ว่าเราจะเบิ้ลไม่ว่าเราตกเกาะล้างได้
Twelve.
ได้มาเบิ้ลตลอดฮะตอนนี้เห็นไหมฮะ ที่หนึ่งของห้องนี่ทะลุไปที่ สี่สิบกว่า เอ็ม ละ ปั้นทองกันจริงๆจังๆร้อยห้าสิบ เอ็ม ก็ผมว่าน่าจะได้ตามเป้าแล้วล่ะ เนี่ยออกด้วยนะครับตอนนี้ก็ ดูแล้ว น่าจะถึงเวลายิงบอสละ นะครับเหลือสิบเอ็ดนาทีต้องยิงบอสแล้วฮะ
Ten.
ถ้าไม่ยิงบอสเนี่ยบอสมันจะเล่นเรานะครับ คือเวลาหมดเนี่ยจะมีคนชนะแค่คนเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเหลืออะไรอยู่สิบนาทีนี่คือ
Two.
ยิงบอสกันอย่างเดียวนะครับ ให้บอสตายไวที่สุดแล้วก็ทุกคนรอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้มันติดเบิ้ล
Double. Two.
นี่ฮะ มาเบิ้ลละ
My turn.
ตาผมละ เดี๋ยวผม ให้มันไกลๆก่อน จุดสตาร์ทก็ยังดีเพราะต้องเอามาเบิ้ลเยอะๆนะฮะ แต่ว่าก็โอเคเพราะว่าคนที่ติดเชื้อเป็นซอมบี้ไปอยู่จุดนี้นะครับ
Eleven.
เขาก็จะไป ยิงบอสแล้วก็ปั๊มทองต่อ นะครับ ถึงจุดนัดหมายนะฮะ ถึงตอนนี้ถ้าจะให้ทอยนี่ก็ต้องทอยสิบสองกันอย่างเดียวนะครับสิบสองกับเก้านะฮะเอาแค่สองแต้มแต่มันก็ไม่ค่อยออกนะ เนี่ย คือ ถ้าจะปั๊มทองกันจริงๆก็คือ ให้ได้อ่ามาเบิลในห้องรวมตามที่เรากำหนดไว้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ ผมตีไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ เจ็ดสองตัวเลยนะฮะ อันนี้เริ่มยิงแรงกันละ ต่อไปก็จะเริ่มกดคุกกี้เพื่อลงแท่นแล้วยิงบอสนะครับ เราจะ
My turn.
กดสิบสองกันเป็นหลักเลยนะฮะ
Nine.
เนี่ยฮะส่วนใหญ่จะทอยออกเก้านะฮะ
Fortune card.
เอจีมันไม่ออกอ๋อได้บินพอดีแต้มเลย
Eight.
เนี่ยวนรอบนะครับ ก็เกินเป้าที่ วางไว้นะฮะ ได้แปดเป๊ะนะฮะ ยิงบอสกันอย่างเดียวสิบสองนะฮะซัดเต็มหลอด ผมไม่รู้ว่าจะทะลุถึง สอง เอ็ม ไหม บอสตอนนี้เดินสองช่องแล้ว
Ten.
โหแรงไป แย่เลย
My turn. Please select a city of choice.
ตา ผมแล้วนะครับ ผมต้องรีบฆ่าบอสแล้วล่ะ ขาดสิบสอง
Twelve.
โดนเข้าไปประมาณหกสิบ ตอนนี้ที่โหลของห้องเลย บอสก็จะอยู่เลเวลสามนะ อันนี้ก็ลุ้นให้เพื่อนทอยลงห้านะ กดคู่คี่ เป๊ะนะฮะ
Five.
คือพูดง่ายๆช่วงอ่าสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับ ก็จะเน้นยิงบอสกันอย่างเดียวเลยนะครับ มีคู่คี่เท่าไหร่ใช้ให้หมดนะ อย่างงกนะฮะ
Seven.
โอ้รอด ออกหกก็ยุ่งเลยทีเนี่ย นะครับ อันนี้ก็สามช่องมาอยู่หน้าเพื่อนเราพอดี ยังไงก็พ้นนะ
Four.
ดูสิเขาจะปั๊มต่อไหม
You win!
รีบยิงบอลนะครับ เวลามีน้อย ตาเราละ
My turn.
ถัดไปคู่ขี้แปดไหม
Double.
โอ้สิบสองได้เยอะเลย สี่สิบกว่า เอ็ม ละ
My turn.
มีออฟเบิล
Four.
สี่นะฮะ จัดเต็มไปเลยนะฮะ ถ้าได้สิบสองหรือสิบเอ็ดนี่สบาย นี่ เจ็ดสิบ โอเค ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนผมทอยได้แปดพอดีน่าจะรอด แต่อันนี้อันตรายเหมือนกันนะ กลัวมันออกสิบ โอ้ นี่แจ่ม ปิดเกมนะครับ โอเค สิบสองไหม สิบสองนะฮะ
Twelve.
เอากำไร ตอนท้ายนะ เกือบ สองร้อย เอ็ม อ่ะเหลือ ห้า นาที ปิดเกมทัน มาดูว่าได้กันเท่าไหร่นะครับ
I'm a master.
โอ้โห level up พอดีนะ ได้ สามหมื่นนะฮะ ดูฮะแต่ละคน สามหมื่น คนที่ได้ที่หนึ่งได้ ห้าหมื่นครับ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่น คือช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงทองคูณสองนะครับ คือคนที่ได้น้อยสุดก็จะได้ที่ สามหมื่น กว่าๆนะฮะ เหมือนเอเหมือนชนะรัวๆนะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งได้ ห้าหมื่นนะ แต่ถ้าเป็นช่วงทองคูณสองเนี่ย ทั้งสี่คนจะได้ ห้าหมื่น หมดเลย เพราะมันคูณสองมาให้นะ แต่มัน limit ไว้ที่ ห้าหมื่น นี่ครับ มันจะ ห้าหมื่น ทุกคนเลย เพราะว่าสังเกตว่าที่สองที่สามที่สี่เนี่ย จะได้ สามหมื่น พอคูณสองเข้าไปมันจะได้ หกหมื่น กว่า แต่มัน limit ไว้ที่ ห้าหมื่น เพราะทุกคนจะเป็น ห้าหมื่น หมดเลยนะครับ นี่คืออวิธีปั๊มทองนะฮะ แล้วก็ได้แรงด้วยนะครับ ได้เยอะเหมือนกัน ได้เป็นหมื่นเลยแหละ ก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็การปั๊มทองแบบนี้ไม่ผิดกฎของเกมนะครับ เพราะว่าห้องนี้มันชนะพร้อมกันสี่คนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เทคนิคปั๊มทองแบบง่ายๆนะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น เพื่อที่เราจะเอาทองไปทำอีเวนต์ สังเกตนะครับ ขึ้นมาเป็น สามแสน กว่าแล้วนะฮะ ก็ปกติผมถ้าขยันปั๊มหน่อยจะได้ประมาณวันละล้านนะครับ ปั๊มทองวันละล้าน แล้วก็ได้ ranking point วันละประมาณ หกเจ็ดหมื่นเนี่ย คือ ranking point ได้น้อยมาก เพราะผมไม่เน้นไง ผมเน้นทองอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ